แล้วมาตาไปไหนนะ
ถ้าฉันเปิดหมดรักให้กับหัวใจ
ซาบีน่าคิสชุดชั้นในเด็กจากซาบีน่า
ผมเห็นพลังความรักในนั้นเต็มไปหมดและผมก็เห็นคุณมาตา นี่เป็นการผ่าตัดที่ผมกลัวพลาดที่สุดในชีวิต ผมได้แต่คิดว่าถ้าเกิดผมทำพลาดผมจะไม่กล้าเจอหน้าคุณอีกเลย
ค้นพบความหอมพิเศษจากปรับผ้านุ่มไฮยีนที่มีเซรั่ม Premium Rose Water บำรุงลึกถึงใยผ้าพร้อมส่งต่อความหอมทรงพลัง หอมยาวนาน เก้าสิบเก้า วัน ใหม่ไฮยีน Expert Care
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียวแต่นมสูตรเดียวที่กี้มั่นใจ Hi คิว ยู เอช ที สูตร ดี เอช เอ สูงขึ้นและ กอส แอล ซี โฟร์ สองเท่าต่อด้วยสูตรให้คิดเองสูตรให้ท้าทาย กี้ว่าใช่ลูกว่าชอบ
สูตรใหม่ Nescafe Espresso Roast ซองเขียว
เข้มพร้อมบวก
เข้มโรบัสต้าบวกหอมอาราบิก้าบวกเป็นเอสเปรสโซ่เข้มๆบวกกลมกล่อมนม บวกชงง่ายบวกฟินกว่าเดิม Nescafe Espresso Roast สูตรใหม่
พร้อมบวกสักซองไหมครับ
ฟุตบอล friendly match ในวันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม คู่แรก เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบเร็กซ์แฮมคู่ที่ สอง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิกพบแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ที่ สาม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีท็อตแนมฮอตสเปอร์พบไลออนซิตี้เซเลอร์สดูสดฟรีทุกคู่ที่ สาม plus
ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเดอปารีล็อกความหอมเข้มข้น หก เท่า หอมนาน สามสิบ วัน เดอปารี
นมเปรี้ยวดัชมิลผสมน้ำผลไม้ใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ตมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง ดี
วันนี้มาเข้าฉากกินแต่ไม่ต้องกินจริงนะครับ
ต้องค่ะผู้กำกับอยากให้สมจริง
Action
กินแบบนี้อาจทำให้ท้องอืด
ใช้อีโนคลายกรดลดแน่นเฟ้อ
ยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาอีโน
ใช้เทพไทยมาหลายปีพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดีช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียวเทพไทยค่ะ
ถ้าฉันเปิดหมดรักให้กับหัวใจ
ท้องเสียปวดท้องแน่นท้องมองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน